และแล้วมันก็ถึงเวลาคุณผู้ชมที่ในวันนี้เนี่ย ผมจะมา craft เบ็ดที่มีชื่อว่า Elder Moss Ripper <laughs> คือเบ็ดนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมได้ใช้เวลาตามหาส่วนประกอบต่างๆเนี่ยนานพอสมควรเลยนะ และถึงแม้ว่าส่วนประกอบของมันเนี่ยมันจะมีแค่ 3 อย่างเท่านั้น แต่สิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าสิ่งนี้ Shrouded Golden Sea Pearl นี่คุณผู้ชม Golden Sea Pearl เนี่ยมันจะเป็นที่ต้องติดสถานะ Shrouded ซึ่งวิธีเดียวที่ผมทำได้เนี่ยก็คือการเอาไป upright คุณผู้ชมเป็นวิธีที่เร็วที่สุดแล้ว ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการคุยกับแม่ค้าคนนี้เนี่ยเป็นนานพอสมควรเลย แต่ในที่สุดเนี่ยผมก็ได้เจ้าสิ่งนี้มาไงนี่มันอยู่ในมือนะเออแต่มองไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันเล็กมากไงส่วนนี้คุณผู้ชมเป็น Elder Moss Jaw นะผมก็เพิ่งได้มาไม่นานนี่เอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นว่าตัวของมันเนี่ยเป็นแบบไหน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยขอบอกไว้เลยเป็น Elder Moss Jaw แล้วกันแหละนี่ถ้าไม่เชื่อดูตรงนี้ Elder Moss Jaw ส่วนนี้คุณผู้ชมเป็นส่วนผสมอันที่ 3 นะมันมีชื่อว่า Mossy Core รูปทรงของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งวิธีหาเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยจะไม่ได้มาบอกวิธีหา แต่วันนี้เนี่ยผมจะมา craft แล้วก็เอาไป enchant จากนั้นเนี่ยเปลี่ยนเบ็ดนี้ให้กลายเป็นเบ็ดล้มบอสคุณผู้ชม ซึ่งบอสที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็คือสกายล่าหรือไม่ก็ปลาที่อยู่ในอีเวนต์เอดมินไอพวกตัวใหญ่ๆทั้งหลายอะที่มันไม่ลดเปอร์เซ็นต์ progress speed อะคือเบ็ดที่ผมจะ craft ต่อไปนี้นะคุณผู้ชมผมได้ไปหาข้อมูลมาแล้ว มันสามารถรับน้ำหนักได้แบบไม่จำกัด นั่นหมายความว่าไอเบ็ดนี้เนี่ยมันสามารถที่จะตกปลาได้ทุกตัว นี่คุณผู้ชมเบ็ดนี้ Elder Moss Ripper และดูฝั่งนี้เนี่ย raw speed มี 90 และโชคลาภเนี่ย200 กว่าเลยนะ แล้วก็ control เนี่ย 0.2 ใหญ่มาก แล้วก็ resilience 50 ซึ่งถึงแม้ว่าเบ็ดนี้เนี่ยมันจะดูเป็นเบ็ดขั้นสูงแล้วก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าเราไปตกปลาระดับบอสเนี่ยเปอร์เซ็นต์ progress speed เนี่ยมันจะไม่ลดนะ มันก็เลยทำให้ไอเบ็ดที่ผมจะ craft เนี่ยเป็นเบ็ดที่ค่อนข้างที่จะทุลักทุเล ถ้าเกิดว่าเราไปตกกับบอส เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในวันนี้เดี๋ยวผมจะไป enchant เบ็ดนั้นแหละให้กลายเป็นเบ็ดปราบบอสเลยแล้วกันอ่ะแต่ว่าตอนนี้เรามา craft ก่อนเลยกว่า เพราะว่าส่วนผสมต่างๆ เราพร้อมแล้ว เรียบร้อยคุณผู้ชม Elder Moss Ripper ใช้เงินแค่ 350,000เองนะ คือมันเป็นเบ็ดที่ราคาถูก แต่ว่าส่วนผสมเนี่ยแพงมาก อ๋อ นี่เหรอ Moss Ripper โอ้มันก็น่าเกรงขามเหมือนกันนะเนี่ยฮะแจ๋วแจ๋วเลยอะเป็นเบ็ดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคุณผู้ชม เออแต่เดี๋ยวขอมา test หน่อยซิ test สักหนึ่งเบ็ด ดูซิว่ามันจะเจ๋งแค่ไหน อ่ะ เรียบร้อย แล้วดูคุณผู้ชมด้านล่างบวก 30% progress speed มันเป็น buff ของเบ็ดนี้อยู่แล้ว เฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะ big เลยเหรอ ตัวแรกก็ได้ big เลย เอาใหม่ซิขอใหม่ โบะไหนมาดูซิตัวที่2เลยจะ big หรือไม่ หู big เหมือนกัน อ๋อ คุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยมันมี buff นะ มันจะทำให้ปลาใหญ่ขึ้น 45%แล้วก็ตรงนี้เนี่ยโอกาส 20%นะที่ทำให้ปลาติดสถานะ Shrouded คูณ 7.5 แล้วก็ยังมีโอกาส 5%ที่ทำให้ปลาติดสถานะ Mossy คูณ 16.5 เฮ้ย อันนี้อย่างแพง นี่คุณผู้ชมอันนี้เนี่ยสถานะ Mossy แล้ว กล่องที่2เนี่ยก็ได้สถานะ Mossy แล้ว แล้วเขาบอกว่ามีโอกาสแค่ 5%นั่นมันก็หมายความว่า 5%เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น โอเคคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไป enchant เบ็ดดีกว่านะ คือ buff ที่ผมเล็งไว้เนี่ยคุณผู้ชมมันมีชื่อว่า Spooky นะและมันจำเป็นที่ต้องใช้ก้อนหิน Spooky อันนี้เท่านั้น และผมเนี่ยก็มีแค่ 2 ก้อน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้คุ้มนะในวันนี้เนี่ยและนี่คุณผู้ชมก่อนที่เราจะไป enchant เนี่ยเรามาดู buff Spooky ก่อนนะเขาบอกว่ามันจะมีโอกาส 10%ที่ทำให้ปลาติดสถานะ Spooky และมันคูณ 6 และตรงนี้คุณผู้ชมบวก 0.1 control bar ซึ่งมันก็ดีมาก แต่ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นสิ่งที่ผมต้องการนั่นก็คือโอกาส 30% ที่จะทำให้ปลาเนี่ยโดน stun นะ ซึ่งมันจะช่วยให้เบ็ดนี้เนี่ยสามารถที่จะล้มบอสได้แบบง่ายดายสบายเลย โอเค มาเรามาจัดเลย Spooky Relic จัดไปเลย โอเคคุณผู้ชม โอกาสเนี่ย100%เลยที่จะติด buff นี้ มาถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องมาลองเบ็ดและโบะเข้าให้ โอ้โห แล้วดูคุณผู้ชมบาร์ยังใหญ่ เพราะว่า buff นี้เนี่ยมันเพิ่ม control bar 0.1 นะ เฮ้ยแล้วเดี๋ยวทำไมเราตกได้ 2 ตัว เฮ้ยยังไงไหนขอดูซิอ๋อตรงนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าทุกๆ 2 นาทีนะ มันจะมีโอกาสได้ปลาตัวที่แบบว่าระดับสูงอะ่ะแล้วก็ติดสถานะ Mossy ด้วย และนี่ไงคุณผู้ชมสิ่งที่เราได้มาเมื่อกี้มันคือ Void Wood ติดสถานะ Mossy นะ มันจะเขียวๆแบบนี้เหรออ่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามา test เบ็ดใหม่เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเบ็ดมันยังไม่ได้ stun เลยอุ้ยแต่เดี๋ยวนะ stun แล้วคุณผู้ชมเฮ้ยก็ใช้ได้นะ อันนี้เนี่ยขนาดว่า resilience ของเราเยอะมากนะ มันยัง stun ได้แบบว่า 2 ทีอะเมื่อกี้เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วดีเลย แต่ผมคิดว่ามันยังไม่จบ เพราะว่าผมเนี่ยยังมีก้อนหิน Cosmic Relic อยู่ด้วย นี่คุณผู้ชมเหลืออยู่ 5 ก้อนนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาใช้สัก 2 ก้อนแล้วกัน มาขอ buff ดีๆหน่อย buff ดีๆ โอ้โห buff นี้ว่าคุณผู้ชม Tenacity ผมไม่ค่อยชอบ buff นี้เลย เพราะมันจำเป็นที่ต้องปล่อยปลานะ ถึงจะสามารถใช้ buff นั้นได้อะเอาใหม่อีกสักหนึ่งก้อนแบบนี้ โอ้โห Cryogenic buff นี้มันก็ดี แต่ไม่ควรที่จะมาอยู่คู่กับ buff ที่มีฟันปลา เพราะมันจะทำให้ปลาติดแช่แข็ง และถ้าเกิดว่าปลามันไม่ดิ้นเนี่ย เบ็ดมันก็จะไม่ stun อ่ะ ไปต่อ ก้อนที่ 3 จะได้อะไร โอ้โห Sea Prince โอเคคุณผู้ชมผมเอา buff นี้แล้วกัน มันจะทำให้ปลาใหญ่ขึ้น 15%และถ้าเกิดว่าเอามาบวกกับ buff นี้แล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นทำให้ปลาใหญ่ขึ้น 60%มันช่างเข้าขั้นเข้าคู่เข้าขากันกับเบ็ดนี้ซะเหลือเกิน โอเค เพราะฉะนั้นเราไป test เบ็ดกันเลยดีกว่า อ่ะคุณผู้ชมเรียบร้อยสกายล่ามา มาคุณผู้ชมตัวแรกของวันเลยขอ test หน่อยนะ เจอเบ็ด Moss Ripper เข้าไปมันจะเป็นอย่างไร แต่ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าสกายล่ามาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องเสีย totem aura ไงนี่คุณผู้ชมผมเตรียมรอกดแล้วเพราะว่าตกธรรมดาเนี่ยมันได้ยาก เฮ้ยแต่เดี๋ยวเมกาดอนก็มาเหรออ่ะแต่ว่าตอนนี้กด totem aura ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ใช้เหยื่อหัวฉลาม จากนั้นเนี่ยก็โยนไปเลย อ่ะตัวแรกยังไม่ใช่ แต่เดี๋ยวเฮ้ย stun หน่อย stun หน่อยเซไอ้หนู stun หน่อยเออไม่ stun เลยเหรอโอ้โหแต่เดี๋ยวทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ แล้วเดี๋ยวนะ ได้มา 2 ตัว อีกตัวหนึ่งติดสถานะ Mossy คูณ 16.5 บ้าไปแล้ว ตึงขนาดนั้นเลยเหรออ่ะแต่ว่าบางตัวก็ไม่ได้ติดนะ สถานะ big สถานะ giant เนี่ย เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะทำไมไม่ stun เลยอะเบ็ดนี้ stun หน่อยดิ หรือว่า resilience มันเยอะเกินไป เออก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าเกิด resilience มันเยอะเกินไปเนี่ยมันจะไม่ค่อย stun ไงแต่เดี๋ยวนะนี่ stun แล้ว stun แล้วคุณผู้ชมสองทีแล้วเห็นไหมสองทีแล้วสามทีเข้าไป เออใช้ได้คุณผู้ชมสี่ทีเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรับประกันได้เลยว่าถ้าเกิดสกายล่ามันกินเบ็ดเนี่ยมันจะต้องโดน stun แบบรัวๆอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่า resilience เราจะเยอะก็ตาม เพราะฉะนั้นรีบกินเบ็ดไซส์หนู กินเบ็ดพี่หน่อยแต่เดี๋ยวนะแต่ละตัวแต่ละตัวคุณผู้ชมใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอปิดหน้าปิดตาสมิธเลย คือต้องรีบหน่อยนะ เพราะว่าผมเนี่ยจะต้องไปตกเมกาดอนอีกไง แต่ถ้าเกิดว่าสกายล่ามันกินเบ็ดช้าเนี่ยเมกาดอนก็อาจจะไม่ได้ตกเฮ้ยสกายล่ายอมๆหน่อยเหอะมันจะยากอะไรขนาดนั้น อ่ะนี่คุณผู้ชมแต่เดี๋ยวได้มาแล้ว2ตัว คือเบ็ดนี้เนี่ยทุกๆ 2 นาทีนะเขาจะดึงปลาที่แบบว่าระดับสูงจากบ่อนั้นขึ้นมาเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะคุณผู้ชมมันก็มีโอกาสที่จะดึงสกายล่านี่เออคุณผู้ชมลืมคิดไปได้ไงว่าตรงนี้เนี่ยแต่มันนานนะตั้ง2นาทีเลยกว่ามันจะดึงสักหนึ่งครั้งเนี่ยอุ้ยแต่เดี๋ยว Spooky สถานะ Spooky คุณผู้ชม คือมันเป็นสถานะของ buff นี้อ่ะเราก็ลืมไปเลยมันมีโอกาส 10%นะที่จะติดสถานะนี้ แล้วมันคูณ 6 อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยเบ็ดนี้มีถึง 3 สถานะเลยนะ โอ้โห แล้วเดี๋ยว Big Mossy ตัวนี้ คือผมเนี่ยรับประกันเลยว่าไอ้เบ็ดนี้เนี่ยมันจะต้องหาเงินได้ดีมาก คือประมาณว่าถ้าเกิดเราไปตกในอีเวนต์แอดมินเนี่ยรับรองว่ารวย เพราะว่าปลาแต่ละตัวเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้น และนี่เห็นไหมมันดึง Mossy Twilight ขึ้นมาอีกแล้ว คูณ 16.5 นะคุณผู้ชมอย่าลืม แต่เมื่อไหร่มันจะดึงสกายล่าขึ้นมาสักทีก็ไม่รู้นะเนี่ย ดึงมาแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวกระจ่องกระแจ๋ง เอ๊ะหรือว่าโชคลาภเราไม่พอเนี่ยฮะ ต้องเพิ่มโชคลาภอีกสัก 100 ดีไหม100%นี่คุณผู้ชมตรงนี้เราสามารถที่จะดูวิดีโอเพื่อเพิ่มโชคลาภได้นะ อ่ะเรียบร้อยเสร็จแล้วได้มาคูณ 2 10 นาทีมันก็เยอะอยู่อ่ะคุณผู้ชม แต่สกายล่าก็ยังไม่งับเบ็ดเลยอย่าบังคับให้ผมเนี่ยต้องใช้เหยื่อ Gobstopper นะ เพราะว่ามันจะบวกโชคลาภอีก 500 ไง อือหือแล้วเดี๋ยวนะ ดึงขึ้นมาอีกแล้ว คือเบ็ดนี้เนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราจะไป enchant นะมันไปได้หลายทางมากเลย คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะ enchant ไปในทางที่แบบว่าสายใหญ่เนี่ยก็ได้นะ enchant buff Sea Overlord อ่ะมันจะทำให้ปลาใหญ่ขึ้นอีก 50%เลย แต่ผมเนี่ยคิดว่า buff นั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะตกไอ้พวกสกายล่าพวกนี้ได้ช้า คือถ้าเกิดว่าเราเจอกับบอสเนี่ยบอสมันจะแบบว่าล็อกเปอร์เซ็นต์ progress speed ใช่ไหมล่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มี buff ฟันปลาเนี่ยมันก็จะขึ้นช้าแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเรามี buff ฟันปลาแบบเมื่อกี้มันก็จะ stun แบบรัวๆ แล้วถ้าเกิดว่ามันยิ่งดิ้นมันก็จะยิ่งโดน stun อ้าวแต่เดี๋ยวนะ Moss Lurker ก็มา แต่ไม่น่าจะทันแล้วแหละ Moss Lurker เนี่ยเพราะว่า Moss Lurker เนี่ยมันมีแค่แป๊บเดียว แต่เดี๋ยวนะอีกสายหนึ่งคุณผู้ชมของเบ็ดนี้ที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือ เฮ้ยแต่เดี๋ยวจะพูดให้พูดก่อนได้ไหมเนี่ยฮะทับหน้าทับตาอยู่ได้ไอ้พวกนี้คืออีกสายหนึ่งเนี่ยก็คือสายเปอร์เซ็นต์ progress speed ไปเลยอ่ะคุณผู้ชมคือผมเนี่ยสามารถที่ทำให้เบ็ดนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ progress speed เนี่ยบวกเป็น100ได้เลยนะแต่ว่าผมเนี่ยเลือกที่จะไม่ทำก็เพราะว่าเราเนี่ยจะมาตกบอสไงเพราะว่าต่อให้เบ็ดเราเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ progress speed ที่เยอะแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าเราไปตกบอสพวกนี้แล้วเนี่ยมันไม่ได้ช่วยลดเลยนะไอ้บอสพวกนี้เนี่ยมันล็อกเปอร์เซ็นต์ progress speed อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าสายนี้เนี่ยสายฟันปลาเนี่ยดีโอ้โหแล้วนี่คุณผู้ชมติดแล้ว แล้วเดี๋ยวนะไม่ดิ้นเลยหรอเฮ้ยดิ้นหน่อยดิ <laughs> โดน stun เข้าไป 3-4 ทีติดนิ่งไปเลยสกายล่านิ่งไปเลยและตัวนี้เนี่ยดูเหมือนจะติดสถานะด้วยนะมันจะต้องติดอย่างแน่นอนคุณผู้ชมผมเชื่อว่าอย่างนั้นซึ่งถ้าเกิดว่ามันติดสถานะ Mossy เนี่ยบอกเลยว่าคูณ 16.5 แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสถานะ Shrouded เนี่ยมันก็คูณแค่ 7.5 แต่ถ้าเกิดว่าแย่ไปกว่านั้นเป็นสถานะ Spooky คูณแค่ 6 นะหรือว่า 6.6 ก็ไม่รู้ยังไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราดึงขึ้นมาแบบง่ายๆสบายๆเลยคือดึงชิวๆอ่ะคุณผู้ชมเบ็ดนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่เร็วมากก็ตามแต่เป็นเบ็ดที่ดึงชิลมากคือไม่ต้องกลัวที่จะหลุดเลยมันไม่มีทางหลุดอย่างแน่นอนต่อให้จะเป็นปลาอะไรก็ตามกลัวที่ไหนล่ะ <laughs> นี่คุณผู้ชมเห็นไหมใกล้แล้วเหมือนไม้ใกล้ฝั่งเรียบร้อย จัดไปอีกหนึ่งสกายล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันคุณผู้ชมว่ามันจะติดสถานะอะไรหรือไม่อยู่ไหนสกายล่าไหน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 ฟ้าเดี๋ยวขอพิมพ์ก่อนสกายเฮ้ย Shrouded Shrouded คุณผู้ชมคูณ 7.5 โอ้โห คูณ 7.5 นะแล้วดูดิคุณผู้ชมสวยเหมือนกันนะเนี่ยมันเป็นแบบว่าสีโปร่งใสโปร่งแสงแต่ว่าตอนนี้อย่าพูดมากเดี๋ยวเราไปตกเมกาดอนก่อนดีกว่าหรือว่า Moss Lurker ก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันโผล่มาใช่ไหมแต่เข้าไปหรือยังอ่ะฮะไปหรือยัง Moss Lurker เมกาดอนก็ยังไม่ไปนะเดี๋ยวไปดู Moss Lurker ก่อนดีกว่าเมกาดอนเนี่ยเอาไว้ที่หลังแล้วกันแต่เดี๋ยวนะมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย Moss Lurker เฮ้ย Moss Lurker แกไปอยู่ไหนนะหาไม่เจอคุณผู้ชม Moss Lurker อ่ะคุณผู้ชมเรียบร้อยหาไม่ทันนะมันไปซะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปตกเมกาดอนดีกว่าเอ๊ะแต่เดี๋ยวนะทำไมเอฟเฟกต์ผมมันหายไปหมดเลยอะฮะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่มีเอฟเฟกต์เลยเนี่ยดูสิปกติแล้วเนี่ยเรือนี้มันจะมีแสงพุ่งๆออกมานะอ่ะแล้วเดี๋ยวนะเมกาดอนก็ไม่อยู่อีกหรือว่ามันปิดเอฟเฟกต์ไว้หรือว่ายังไงมันก็เลยมองไม่เห็นอ๋อไม่ใช่นี่มันไปแล้วอ๋อโธ่ขับเรือมาฟรีอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมออกเข้าใหม่ก่อนแล้วกันมาคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผม rejoin เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาจะมีอาการบั๊กเล็กน้อยนะเพราะว่าเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยมันจะหายไปหมดเลยมันก็เลยทำให้สกายล่าที่เราเพิ่งจับได้ตัวนี้เนี่ยรูปทรงของมันเนี่ยมันจะไม่สวยเท่าที่ควรไงแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้เนี่ยตอนนี้ก็คือการไปเช็คราคานะเดี๋ยวมาขอดูหน่อยซิว่าราคาของตัวนี้จะสักเท่าไหร่หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านสองจ้ะล้านสองคุณผู้ชมไปตัวนี้อันนี้เนี่ยยังดีนะไม่ติดสถานะ Mossy ถ้าเกิดว่าติดสถานะ Mossy แล้วเนี่ยรับรองว่าราคาเนี่ยจะพุ่งเกินไปประมาณเกือบ3ล้านส่วนเบ็ดนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมคิดว่าเราควรนะที่จะต้องไป craft ถึงแม้ว่ามันจะ craft ยากก็ตามแต่มันคุ้มอ่ะเราเอาไปหาเงินได้แบบว่าจุกๆเลยและหนำซ้ำเนี่ยเราสามารถที่จะไปตกบอสได้แบบสบายๆแต่ยังไงสักก็ตามเนี่ยในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปแล้วบ๊ายบาย